สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับรับสู่ช่องข่อยบอกเจ้า FC นะ EP นี้นะครับก็ ผมเห็น พระอาจารย์พลท่านได้ออกมาพูดเรื่องสินค้า นะครับ นะเห็นท่านออกมาพูดเรื่องสินค้า ท่านไม่หยุดเราก็ต้องแย้งท่านนิดหนึ่ง ท่านออกมาพูดว่าไง FC ครับวันนี้ท่านออกมาพูดว่านะครับการที่มีสินค้าเนี่ย ไอการที่เราจะเอาลูกค้าเนี่ยนะครับนะ คือคนที่มันด่าคนที่มันว่าคนที่มันเป็นสายฟาดพูดคำจาพูดจากันหยาบคายเนี่ย คุณคิดดีแล้วเหรอที่จะเอาคนกลุ่มนี้นะครับ มาขายของให้ มันทำให้สินค้าเนี่ยหมดความน่าเชื่อถือ นะครับสิ่งที่พระอาจารย์พูดเนี่ยนะครับผมก็พอที่จะมองออก นะพยายามที่จะนะพูดให้ สินค้าเนี่ย ดูไม่ดี นะครับสิ่งที่ท่านพูดนะครับ แล้วบอกว่าสินค้าเนี่ยไอคนที่มันเป็นสายฟาดคนที่มันด่าคนนู้นคนนี้ แล้วเอามาขายของเนี่ย มันทำให้ดูสินค้าดูต่ำลง ผมก็อยากจะยกตัวอย่างให้พระอาจารย์พลฟังนะครับ ดูอย่างพิมพ์นี่ครับ นะครับ คุณพิมพ์นะครับ นะ เขาด่าแค่ไหนด่ายังไง ทำไมเขารวยนะครับ ทำไมเขารวยครับ ผมยกตัวอย่างให้นะ ในการด่าของเขาเนี่ยนะครับนะ เป็นการด่าที่เขาถูกทัวร์ลงเขาก็ต้องออกมาตบ ปกป้องสิทธิ์ของเขา ทำไมเขารวยนะครับพระอาจารย์ นะครับพระอาจารย์ไม่ได้เก่งเรื่องธุรกิจ พระอาจารย์ไม่รู้เรื่องโลกโซเชียลด้านนอกทุกวันนี้กระแสโซเชียลด้านนอกนะครับอย่างคนดังมากมายคนดังใน TikTok คนดังในโซเชียลเนี่ย นะครับ เขาก็ด่ากันอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันไม่ได้มีเหตุผลหรอกที่ใครจะมาด่าแล้วไม่มีสิทธิ์มาขายของไม่ใช่ แล้วพระอาจารย์เป็นใครนะครับ ที่ ป้ากับลุงก็ต้องมาชี้แจงว่าต้องจ่ายค่าทนายเท่าไหร่ กับคำว่าลุงป้าต้องใช้เงิน พวกคุณเป็นใครนะครับพวกท่านเป็นใครนะครับที่เขาต้องออกมาชี้แจง อาจารย์เราจะสื่อถึงอะไร นะครับ ในเมื่ออยู่แบบเมาะๆแม่ไม่เป็นก็ตามนั้นนะครับก็รับให้ได้กันกับการที่จะโดนคนอื่นติติงบ้าง นะครับ เขาไม่จำเป็นหรอกครับที่เขาต้องออกมาชี้แจงว่า เขาเอาเงินที่ขายของเนี่ยของบริษัทเนี่ยเอาไปทำอะไรทำอะไร แล้วเขาจะไปสร้างห้องน้ำแล้วก็รื้อมาทำนู่นนี่รื้อมันก็เป็นสิ่งของเขามันไม่ได้เกี่ยวกับพระอาจารย์ อาจารย์มายุ่งทำไมอ่ะ ใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพระอาจารย์ แค่นั้นเอง นะครับ การตลาดเนี่ยนะครับ อย่าคิดว่าสิ่งที่พระอาจารย์พูดมันถูกเสมอไป เขาไปกันถึงไหนแล้วนะครับการทำตลาดเนี่ย นะครับ ไอ้แบรนด์อื่นที่เขาจ้าง คนนู้นเป็นพรีเซนเตอร์ มันก็เป็นการโปรโมทสินค้า แต่สินค้าของลุงของป้า เขาก็มีลุงป้าเป็นไอดอลของเขาไง ไม่ต้องไปจ้างใคร นะครับ แค่นั้น นะครับ และการขายสินค้าเนี่ยครับมันต้องโปรโมท นะครับ โปรโมท นะ พระอาจารย์ไม่ได้อยู่ใน เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจารย์ไม่ได้รู้อะไรลึก นะครับ นะ สิ่งที่พระอาจารย์เอามาพูดเนี่ยผมมองแล้วมันเป็นพยายามยึดเครดิต นะครับ ยึดเครดิต ใครจะขายของก็ได้ ตำรวจโจรจะซื้อของก็ได้ ผมถามพระอาจารย์หน่อย ถ้าโจรเนี่ย มันไปซื้อวัตถุมงคลของพระอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์จะขายไหมครับ ถ้าคนไม่ดีเนี่ย ไปเช่าวัตถุมงคลของพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ให้บูชาไหมครับ และพระอาจารย์ จะรู้ได้ยังไงว่าไอ้คนที่มาซื้อวัตถุมงคลพระอาจารย์เนี่ย ดีหรือไม่ดี ลุงป้าก็เหมือนกันเขาไม่รู้หรอกว่าคนที่มาซื้อสินค้าดีหรือไม่ดี แต่เขาไม่ทำให้เราเสียหาย แค่นั้นเองนี่คือตรงนี้สิ่งที่ป้าเคยพูด ตรงนี้เองครับ ถ้าคนไม่ดีมาซื้อมาบูชาวัตถุมงคลพระอาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็ต้องปล่อยให้บูชาอยู่แล้ว คนเอาพูดง่ายๆอ่ะ พระอาจารย์ยังพูดเลยคำพูดของพระอาจารย์บอกว่าไง วัดเป็นสถานที่เปิดใครจะเข้าวัดก็ได้ ถ้าแบบนี้คนไม่ดีพระอาจารย์ก็ต้องไม่เข้าวัดสิถ้าพระอาจารย์พูดถึงในเคสของป้าเนี่ย คนไหนที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องเข้าวัดสิ ไล่ออกไปเลย ใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกัน เขาขายของเนี่ย ใครจะซื้อก็ได้ ใครจะไม่ซื้อก็ได้ มันก็มีอยู่แค่นี้ ขนาดวัด ยังเป็นที่เปิดเลยงานที่เปิดเลย บริษัทเราก็ต้องเปิดยอมรับผู้คนใหม่ๆเข้ามา ก็เหมือนกัน แต่เขาเข้ามา เขาไม่ได้ไปนำความเดือดร้อนอะไร แค่นั้นเอง เหมือนถูกต้องไหมครับ บริษัทก็เป็นบริษัทเปิด ถูกต้องไหมครับ นะ ไม่งั้นวัดพระอาจารย์ก็คงต้องกั้นนะ ต้องทำกำแพงขึ้นมาว่า เขียนป้ายไว้เลยนะคนไม่ดีไม่ให้เข้าวัด เอาไหมล่ะ มันเหมือนกันไหมล่ะ คิดเอาครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะ มันไม่สามารถพิสูจน์และวัดค่าของใครได้ว่าใครจะซื้อสินค้าหรือไม่ซื้อสินค้า สินค้า เราต้องใจฟ้างอย่าใจแคบ ใครจะมาซื้อเราก็ขายอย่างวัดอะ เราก็ต้องเปิดให้เขาเข้า คนจะชั่วคนจะดีคนจะเลวอันนี้ไปฆ่าคนมาอันนี้ไปยิงคนมา เราก็ต้องให้เข้าวัดถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับ มันก็เหมือนกันนะครับพระอาจารย์ คิดเอาแค่นี้พอครับ อย่าคิดว่าสิ่งที่เราพูดแล้วมันจะถูกเสมอ มันอาจจะถูกใจใคร หรือมันอาจจะไม่ถูกใจใครหลายคน นะครับ คิดเอานะครับ แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของทางโลก มันไม่เป็นเรื่องของทางธรรม นะครับ นะ ถ้าพระอาจารย์ไม่จบก็จะยาวๆยาวๆเลย นะครับ ในเมื่อไม่อยากให้หยุดต่อเวรต่อกรรมกันก็ การที่พระอาจารย์มาพูดพระอาจารย์ก็ไปต่อกรรมให้กับเขา ถูกต้องไหมครับ อาจารย์พูดถึงลุงป้า มันก็สร้างเวรสร้างกรรมมันไม่ขาดสิ้นลองไม่พูดถึงเขาสิครับ มันก็เหมือนตัดอ่ะ ทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้พูดอะไรถึงพระอาจารย์นะ ที่ผมเห็น